บ่ท้องหมอเขาได้บ่ได้
สบายดีพี่น้องพบพ้อกับซ่องบ่าวดาวบ้านนาเปิดภาพบรรยากาศมากอะ
รวมเบิด ตลาดกัน ที่พูดว่าในห้องหมอน่ะตลาดน่ะก็
อยู่ทงนาอยู่บ้านพี่น้องยังอยู่บ้านอยู่ ยังบ่ทันได้ออกนา
ตลาดมันน่ะอยู่ทาง
ยังอยู่บ้านใหม่อยู่
ทางแวห้องหมอน่ะบ่เห็นตลาด
แม่เป็นกระโซเลกันแล้ว
ห้องหมอน่ะมัน
มันอยู่กลาง
เพิ่นไปอันแก่งกอกครั้งแรก
แก้ทางเหนือ
เออสิแม่นแหละ
ห้องหมอใหญ่นะว่าไป
<laughs> เว้าอิหยังกันเนาะ
ว่าพื้นว่าน้องหมอ
มีเฒ่าก็ลูกเคยบ่
ถามเบิ่งเหรอบ่ได้ไปจักเทื่อเอาก็สิว่าได้ถามไป
ไกลเติบเนาะ ไกลเติบพอยังว่า
เออ
ไกลในทาง
โอ้ยไก่แหละ
ผู้เอื้อยเอาอิหยังมาสู่กินอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
อันนั่งจนเมื่อย
ส่งมาข้อพี่น้องมาเด้อ
มักข้อป้าดยามนี้ยังมี
เออ
คือหน่วยใหญ่
บักข้อมีแต่หน่วยใหญ่ๆบ่แม่นหมักลำไยเลย
อ้าวเต้นไปดูกิน อ้าว
แต่งสมมาสู่กิน
ก็
บ่ได้แกงหน่อไม้บ่มื้อนี้
เมื่อวานนี่แกงหน่อไม้แล้วเมื่อวานนี่
เออแกงหน่อไม้ซุ่มแหละเมื่อวานนี่
เออ
ล่างมัน
ป้าดโถ
มันจะจ่ายจะยังเจ็บ
แจ่วปลาแดกดอกเนาะดาว
พูดละ
จะหวานบอก
คัก
บ่ล่างก่อนอันนี้หูนี่
ล่าง
นั่นน่ะ
<laughs> ให้ล้างก่อน <laughs> เอาเผือกมาใส่นวล
โอ้ยเอานั่นนี่แล้วว่าถ้าได้อันกินได้หันนะเขากระกวดมาได้สามอันนะ
เอ อ
ไม่ยังไงละ
หัวใหญ่ใหญ่พี่น้องเผือก ได้เสียเมื่อหนึ่งก็จะหัวหนึ่ง
เออ เอาเลย
ฮักกันก้นสามหัวนี่
เท่านี้แล้วอันมืด <laughs> หันนั่นเนาะ
เบิดในสวนน่ะ
ในหนีนะเนาะข้างห้องน้ำนี่มันบ่เป็นล่ะ
พี่น้องเผือก เฮาปลูกเองอีแม่เอามาแต่น้ำลิ้นนะ
เออว่าอันให้มันไอ้ยังก็เก็บมาให้มันอย่างอันนั้นจังหนึ่งจังนี้ว่าจักสองสามมื้อ
ยายล่าง
มาข้อหวานบ่ละสาว
หวานก็คือสมคือหวานเห็นแล้ว
เอาโตอีร้อยเอามาน่ะให้กินนั่นดิ
หวานอยู่
มันสุกคือมันก็หวานแหละเออเกือบได้หันนะบอก
ตุกตลาด
<laughs> เกือบโทรศัพท์ตกตาราง
เฮ้ยว่าจิ
ตรวจสอบตู้เย็นพี่น้องมีหยังกินแน่
บ่มีหยัง ว่างเปล่า
มีบักฮุงสุกเนาะจ้ะมีบักฮุงสุก
เอาแล้วไป
อุ้ยแมงแคน
แล้วไป เออ
แคนคาคงนี่พี่น้องนี่
ในน้องนั่นน่ะบนไปเอา ใหญ่
อันนี้พัดหมูเอื่อยไปจากพัดนี่
เออ
เห็นจอยแล้วจ้ะ
นี่จอยว่าพัดชูกิน <laughs> เอากินแล้วแม่ คือกิน
เอามากิน
อันนี้แหละ
เล่นแต่แตงไปแล้วไปกินแล้วไหม
พะ ยังว่าได้พากันกินข้าวเที่ยงแต่ว่าเนาะ
ยังแล้วบ่หูตอนที่
<laughs> กินอันนั้นเด้
สบายดีพี่น้อง
มากินจมเด้อพี่น้อง
โดย นี่แหละมาครอบครัวเปลี่ยนบรรยากาศนำพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งทางบ้านนำ
ยามแรงไทย
สบายดีพี่น้องมากินจมน้ำกันเด้อ
<laughs> แม่เพิ่นก็ทายาไปแล้วก็ไข้
เดี๋ยวมีแห้งเลย
คือสิไข้อยู่พอมันเย็น เออคันยามได้กระทาแล้วก็อีพ่อก็เป็นผื่นอีก
มันน่ะโตปานนั้น
แม่น
เป็นผื่นนี่มันสิเซาไวเลย ขณะที่แม่เป็นบวมบักใหญ่ๆทาคืนเดียวหนึ่งแวบลงปกติเลย
อืม
กินสมกินกับอิหยังรสดีบ่
อืม
อื้อหือ
ก้อยอันนั้นบ่
มีแต่หมากใหญ่ๆเด้พี่น้องเอ้ย
ก้อยอันแจ่วปลาแดกวะ
มากินน้ำกันพี่น้อง
<laughs> สาวบอกมากินนำกันเด้อ
กินนำกันเด้อพี่น้องวะ
แซ่บ
ทางไปทางมาก็โอ้เพื่อสิมาฮอดเท่านั้น
เกินไม่ได้เงินขอน
บ่เก่งเท่าน้องเนยอีเช้า น้องเนยมันสิเว้าบ่
กินไม่ได้ อันกิน คือลงยำคาคออยู่เนี่ย
ต้องใบกินบ่
เฮาคือกันได้บ่คืน
มันเกินแน่นอน
<laughs>
น้ำก้อนคือลึกคือลึกโอ้โห
น้องเนยหันน้อยๆนึงน่ะก็ได้
กินนะบ่
กลืนเอากลืนเอาซำนี้บ่ได้พอได้กินน่ะ
สุดเป็นบ่วงบ่ไรบ่อยู่
โอ้
ชุด
โอ้
ตายละ
เป็นเท่าได้หมาผู้กินน่ะป๊าดโธ่
ชุกคักกะลิเนาะบักอันนี้นะเบิ่งได้ก็
เอากินหมูเก้งค่ะ
แดดจำคอมันเนี่ย
กินกับป่นดอกเนาะป่นปลาป่นหยัง
โอ้อยู่เขาก็ป่น
อืม
เนาะ
ที่มาก่อนนี่ก็ปน
เออ
อันนั้นผัดแก้เอา
อีแม่น่ะแกะเอาเหอะ
แกในมันออกเนาะ
คิดว่ามาบ่พอเออจักไปกรุงเทพปลาแล้วบ่หรือแนวใด
อย่าไปดอกเงินกิ้วเกี่ยวเขาของว่า
อยู่เกี่ยวข้าวก่อน
พักแป๊บนึง
เกี่ยวเขา
เกี่ยวข้าวแล้วก่อนบ่ค่อยว่ากัน
วันนี้มีทางไปก็อยู่
อยู่ได้มาอยู่เป็นเดือนแล้วบ่นี่
ยังและวันที่1ก็ครบแล้ว
10 กว่าวันบ่
อืม
13ฮอด13 14บ่
มาว่างันเด้บางหอเขา
อื
ช่วงนั้นว่าเดือนเพ่งนั่นเด้นี่ก็จักข้ามมันก็
ม เลย
11
เอาก็ที่เมื่อเดือนนะ
11
มันก็จิบปลายมือแล้วเนาะ
แม่นๆสิไปมื้อ
4 มื้อ
เออ
มาอยู่เกี่ยวข้าวแล้ว
เพิ่นล้างเห็ดพี่น้องเอ้ย
ล้างเห็ดอันสิเป็นเห็ดไข่หอมพี่น้อง ไข่มันออกตามไข่สิเป็นมีสีเขียวๆนำจักหน่อย เห็ดละโงกก็ออกเด้อจ้ะ
กิโลแพงได้เห็ดไข่นะ
อันนี้เห็ดปวกโคนปวกตาบพี่น้อง ปิ้งตำ ได้แต่เห็ดไข่ ไข่ได้หลาย เห็ดไข่บ้านเฮาพี่น้อง หอม ตำใส่หน่อไม้ส้มจักหน่อย
ส่งกับบ่มี
อยู่หน้าติ
โอ้นี่เห็นเลยอยู่หน้าหากินได้ใดว่าจะเอาอยู่ว่า เมื่อสักวันจะเอานะ
ลืม นั่นเอาไก่หน่อยมาขายให้ตัวละ50 บาท
เออ
เอาว่าอันนั้นกินขั่วกิน ตัวช่างก็ปั้นอยู่ได้ ตัวน้อยๆนึง
เดินทางกลับบ้านนะ
ทำ อันนั้นนะทำไก่ทำกะ
ใช่เอา เว้ย
แกให้กูนี่คือสิ
สบายดีพี่น้อง ห่อข้าวต้มอยู่บ้าน เป็นอะไร ยังเจ็บอยู่บ่แขนน่ะ
เจ็บตัวเนาะ
ป้าเราไปผ่าตัดมาพี่น้อง
ผ่าตัดหมออันฉีดยาชาให้เข็มเดียว เกือบบ่รอดว่าซั่น มันเจ็บตอนท้ายๆ ที่มันเบิดยาชา
สิบ่เจ็บไปได้ เอาตัดจุดๆๆ อยู่เนาะ
ตัดอันนั้น
ขูดไปนี่บ่
ขนาดว่า
แหม
คือผู้ย้านเข็มคือเฮานี่พี่น้องเอ้ย หมอจกเข็มมันก็ยังใจนี่
ขายสิตายคือก็บ่ไปเลย
วาง
ไปน่ะมีแต่กินยา
สิพาไปอันสักยานี่ตื่นมานี่รู้สึกว่าตัวเองเซาแล้วเด้อ ย้าน <laughs> ย้าน
วางหันนะบ่ ชูเบ็ดนั่นขายวางหันนะบ่
โอ้ย ไปขายเป็นอาทิตย์
ไปเที่ยวมาเนาะ เป็นทิศบ่ เกือบเดือนพู้นติ อันเป็นหวัดน่ะบ่เซา เป็นเดือนพู้น
เป็นเดือน
ไปหาหมอก็ย้านแต่หมออันซักยา
ย้านติดโควิดก็พอแฮงพี่น้องเอ้ย
ไปตรวจอีหยังก็
ค่ะ ติดคัก
ติดเนาะ บ่ติดง่ายปานนั้นดอก
ๆ มาฉีดวัคซีนมันบ่เป็นหยัง หน่อยเนาะ สิห่อ เสียงไก่เนี่ยเนาะ กว่าๆ มาแม่ ลองห่อมึงดู ห่อบ่เป็นกะ
ไปที่ห้องน้ำ
คือเฮาห่อกินเองนะ
ลองดู กะไม้ไว้เลยนี่
เฮาห่อกินเองเนี่ย โคมมันบักใหญ่ๆ เลย <laughs> ห่ออยู่โคมเดียวจบเลยได้ ห่อกินเองเด้
หลายคนก็ถามเนาะ อันนี้ก็สิมาตอบคอมเมนต์เลย อันเอื้อยสิลงกรุงเทพฯ เลยบ่ พี่น้อง เกี่ยวข้าว อีแม่บอกให้อยู่เกี่ยวข้าวซะก่อน
มีหลายคน
แล้วค่อยว่ากัน
หลายคนเพิ่นติดต่องานอยู่เนาะ
แม่น
เพิ่นอยากได้ไปอยู่นำ
งานให้
ใจละลาย
ขอบใจหลาย
เดี๋ยวให้เอื้อยอยู่เกี่ยวข้าวแล้ว แล้วพี่น้องค่อยว่ากันเนาะ
คันว่าสิลงกันสิจั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่ง
แม่น
ก็ถามรายละเอียดกันให้มันแบบ
ดีแล้วพี่น้องหางานให้
ให้เกี่ยวข้าวซะก่อน เออ ให้เจ้าเมื่อยซะก่อน
พักผ่อนไปหลายปีเนาะ
ลองมึงเอื้อยนะห่อขนมเป็น แต่ว่าห่อข้าวต้มบ่เป็นนะ
ห่อได้ บ่เคยห่อ เฮิงๆ เลยนะ ยังบ่เคยห่อจักเทื่อ
แต่อีแม่มันจะห่อกับลาว
ห่อเป็นอยู่บ่
ห่อเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งเอา
เคยห่อจักเทื่อ ห่อได้
เช้าเช้าใส่กันให้มันทั่วให้มันหมด
เห็นไผหนองห่องามๆ เฮ็ดกูบ่รอด
ดอกพุด ดอกพุดห่องามเลย
โอ้ มันเป็นไง
เจ้าก็ใส่น้อยๆ ไป
ข้าวต้มเราสิให้มันงาม ธรรมดาเขาก็จาน
พอดีห่อใส่บาตรอยู่จักอันนี้มันหน่อยโพด
ห่อสมบ่
ป่วยตามมันนะมันเนาะ
มันใบตอง
มาเด้อพี่น้องเอาแม่เข้ามา
พอแล้วไหมพอ
เอา เพิ่นว่าอยากห่อ
ห่อบ่งามแล้วบ่อยากห่อแล้วบ่ ห่อกินนะ
สิพอโทรหาสองมื้อแล้วมื้อแรกก็ อันบ่ได้เบิ่งโทรศัพท์ โทรมายังเนาะ หาก็เห็นมื้อเช้าไว้ได้โทรมาแต่เช้า
โทรศัพท์ก็
โทรอีกก้อนเพิ่นว่านี่
ถิ้มไว้แถวแจ้พู้น จักอยู่ไส
อันเห็นอันลูกสาวเพิ่นนั้นนั่นนะวะอืม
โอ้ย สั่ง สั่งยาดี
ได้ยาดีบ่
มียาเพิ่นว่า
บาดนี้อีแม่ฮู้เบิดได้พี่น้องบาดเราเบิ่งคลิปเฮาบาดนี้
<laughs>
<laughs> เบิ่งไปหาปูหาปลาแล้ววะ เบิ่ง YouTube
มันใส่น้ำตาลบ่ล่ะ
เบิ่งให้ลูกสู้ให้ลูกสาว
ใส่น้ำตาลอยู่บ่
เอาน้ำตาลข้าวใส่นะ
ใส่นะแม่กันอยากใส่แล้วมันจังหวาน
เอ้ย สิหวานมันสิแซ่บไหม
เอามาโน่นนะฮะน้ำตาลนะใส่
เอาไปสิห่อไปฝากน้องเนยเลย
บ่มันมีเด่นนี่นะ
คันมีมะพร้าวนะใส่มะพร้าวน้ำจะสิแซ่บเข้าไป
ข้าวต้มน้ำบ่ได้ยากพี่น้องแต่ขนมน่ะยอมแพ้เลย
<laughs> บ่เคย
เอื้อยผัดอันห่อเป็นขนมน่ะ
อ๋อ
เอาแม่
บ่ ห่อขนมก็คันเราเข้าเบิ่งคลิปในนั้นน่ะเขาเจ้าสอนก็จำเทื่อสองเทื่อก็เป็น
เอามา บ่เอาตัวทงอันจอแล้วนะนะกระตานะเอามา
อืม
มันบ่มี
มีหั่นแหละเขาเห็นอยู่ คือในกระเป๋าตัวนี้บ่ คันเออลงเบิ่ง เห็นอยู่เฮ้ย
ข้าวต้มนะเฮาน่ะแบบถนัดเลยเลย
ตรงเหลืองๆน่ะ
งามบ่งามก็ขอแต่ต้มสุกแล้วก็โอเคแล้วนะ
เออเอามา ตัวนี้นะตัวจอนะ
อืม เราเพิ่นเป็นคนที่มักกินข้าวต้มตัดต้มผักแหละ
ต้มตัด
หัวงอก
อืม ต้มใส่เอามาตัดแล้วก็
ใส่มะพร้าวขูดใส่น้ำตาล
แม่นแซ่บได้
มากินได้มาบ่
มักกินไหมนะ
อันนี้ในถั่วลายพี่น้อง
คนมาก
แซ่บอยู่ดอกค่ะตัวลาย
เห็นบ่ ในบักถั่ว
มีแต่ถั่วเหลืองถั่วดำ
เอาไปใส่ลายเด้
ให้มันหวานเลยเอา
โอ้ยหวานแล้วพอแล้วพอแล้ว
แซ่บบ่
หวานหลายก็สิเป็นขนม <laughs>
บ่ หวานตายเลย พอแล้วแม่ก็บ่ต้องใส่หลายดอก
ใส่สนั่นละพ่อ
อืม
แต่จากกระซ้าวเขาใส่น้ำอีกมันบักตัวหลาย ทางที่บักกล้วยที่สิหมดก่อนบ่
อืมป่วยเบิดซำนี้บ่
เบิดเท่านี้แล้วกล้วยนะ
อืมอยู่หน้าหน้าบ่เป็นบ่
บ่มีมันหมากไปหน่อย
โอ้ไปตองกันเนาะบ่ค่อยงามปานใด
พากันห่อนั่นเด้ งามอยู่เด้อย่าว่าบ่เป็นนะ
บ่สาวห่อ
โอ้ยมัน เดี๋ยวมันเป็นอะไร
จังมันเป็น
เอาก็งามแหละนะมันสิเป็นได้ใดเบิ่งหั่น
ห่อข้าวต้มก็สั่นบึนๆอยู่สงสัยอายพี่น้องแล้วล่ะ
เบิ่งหั่นน่ะ เออนี่เด้
ก็งามอะ
พี่น้องเลย
ของละสาว
ก็คือกระต้มเลยเด้อนี่
เขาเห็นกระต้มเอียงนะข้าวต้มเบียดว่าที่มันห่อใหญ่ๆนะ
ก็ต้มเวียด
บ่เป็นตากิน
เออ
ส่ำข่าส่ำแข้ง
เออห่อเดียวนะ
แพงนี่นะ
แต่ว่าเวลาตัดเข้าไปน่ะใบตองน่ะเป็นชั้นๆๆๆอยู่หั่น แต่เขาเจ้าใส่ไส้มันพร้อมได้ มีหมูมีหยังในๆนะ
แม่น
เคยกินอยู่
เคยกินบ่
เคยกิน แบกมาพู้นแหละ คันว่าเอามาเบิดอันนะ
<laughs> กินเบิดเฮือนบ่
เบิดเฮือนเลยได๋ เวลาอันเขาเจ้าห่อยามหยังเป็นตรุษจีนหยังบ่ เขาเจ้าห่อนะ เคยเห็นอยู่เด้
แม่น
ห่อลูก เอาห่อมึงลูก ลองเบิ่ง
ลองเบิ่ง ไม่ได้เจ็บมือ
ให้พี่น้อง
เออ เจ็บมือ เจ็บมือ
แม่น ขยับมันก็
บ่ได้
ขยับยากแน่นะ
ใส่งานหลายอีกเนาะ
ห่อใหญ่ๆโลด เขามีตองใหญ่ ห่อใหญ่ๆโลด มันจึงกินอิ่มไว
เห็นนี่แม่ในเฮือนแล้วห่อข้าวต้ม
ห่วย จำเลยได้แบก
เคิ่งเดียวน่ะกินอิ่มแล้วนะ บ่ต้องหยังหลาย
เออ แม่นะ ห่อแบบนั้นแล้วมันจังบ่เสีย
ห้าโคมนี่ถือว่าจบ
กูมื้อแล้วเลยอยากเฮ็ดหน่อยลง คือค่าถ่วงแล้วนี่
โย้ย บ่ใหญ่กับพี่นึกก็ดี บ่ต้องแขนนี่บ่
แม่
ใหญ่กว่าฮอดแขน ใหญ่กว่าฮอดแขนอีก
เอ้ย แบกไปยังวะ
เนยเนี่ยกินกันครึ่งหนึ่งก็บ่จักเบิดพู้นแหละ
ได้เฮ็ดงานแล้ว ห่อกินเองพี่น้อง
เออ เห็นตอนเฮ็ดน่ะบ่ มัดสามมัดสี่ อันนี้มันงามที่บ่ มัดต่อๆกันนะ
มันไทยแบบยังห่อน้อยๆนะ
ห่อน้อยๆ
น้อยๆกลมๆนะ เขาเจ้าห่อนะ
น้อยกว่านี้อีก ซ้ำห่อส้ม
เฮาเฮ็ดบ่เป็นห่อน้อยๆนะ อันใหญ่ๆ ส่ำนี้พอดี
เออ
โอ้ เออ ส่ำนี้แหละพอดี
ห่อน้อยซ่านี่ ไปจองมันสั่นเด้
มันก็ตัวสั้นตัวยาว มีตอง
แม่น
ยังไฟดับบ่
ไฟดับพี่น้องเอ้ย มาบ้าน
มาอยู่
มาแล้วไปจักได้ยินเสียงใดเขาเจ้า
ฮะ เปิดเบิ่งตู้เย็นก็ฮู้
ไปอันนั้นสากอัน เออ คันว่าได้ยินเสียงอันนั้น สากอันนั้น สากโคมนะ
สากโคมไว้
ห่อข้าวต้มมัดพี่น้องเอ้ย ข้าวต้มมัด
หลายโพด ไปตองมันสั่นเลย ไปสิออกไปเบิ่งเขาอยู่นะว่ะ
เขาอยู่นะ มันจัก มันก็บ่เฮ็ด มันก็บ่งามใช่
บ่งามปานใดบ่
จัก
อันสิเป็นเห็ดบ่
ทางลุ่มน่ะสิงาม เห็ดไข่ จักบ่ได้ลงไปเบิ่ง
เห็ดไข่ เห็ดละโงก
อันนี้เขามันทันได้ออกใช่ไหม
แม่น
เอาไป
ดำก่อนหมู่ได้ งามก็งามก่อนหมู่เขาทงนี่ แต่ว่าออกมานำหลังหมู่
เป็นขาวเจียขาวอันนี้ขาวขาว ใบตองก็บ่ยาว
อันนี้เขาก็เป็นแบบ
มันสั่นพอกระเทินเลย
ที่ในห้องสั้นเดียว
ห่อสั้นเดียว
ต้องเอาห้อง
เช้าจะจักปีเลย
39 ถึง 4 อันนี้ 40 ก็บ่ฮอด
19 ปี แล้วลงไปพร้อมกันแล้วเนาะ
อยู่ในวัดนะ
ยังจักปีสะบัดนะ
หลายคนก็ถามไปทำงานถูกกฎหมายหรือเปล่า ทำถูกเบิดพี่น้องเอ้ย
มีหมดทุกอย่าง
มีครบเบิดทุกอย่าง เอกสารมีครบ
หลายคนก็เข้าใจว่าเงินเดือน 15,000 17,000 ว่าซั่น 17,000 มันบ่แม่น 17,000 พี่น้อง 11,000 หรือ
เออ 11,000 กับ 11,000
11,000 นี่
หาก็สิมาได้ได้พี่น้องเอ้ย
เออ เฮาก็สิมาได้อย่างนี้แหละ
11,000
อยู่มาหลายปีแล้ว
นี่แหละ เอกสารไม่ครบแน่ๆ ว่าซั่น มีครบหมดทุกอย่างค่ะ
ตำรวจมาตรวจเนาะ มันจับ
รถแล่นหลายได้บ้านนั้น
เป็นเส้นทางสายหลักลงท่าเด้ นี่แหละพี่น้อง ข้าวต้ม
ข้าวต้มมัด
ไว้รับชมต่อไปอีก ตอนมันสุกพี่น้อง
แม่น
คลิปนี้ก็จะได้ลาแล้วพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชม
กับแม่เฒ่าเพิ่นเฮ็ดหยังกินแล้วปกๆ เป๊กๆ อยู่ เพิ่นสิเฮ็ดหยังสู่กินพี่น้อง
แม่สิเฮ็ดหยังก็แม่
รอเบิ่ง รอเบิ่งคลิปต่อไปพี่น้อง
ข้าวเปียก
ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะพี่น้องเด้อ
ลาเด้อ